สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ไทยแหน่เล่าน้ำครับผม วันนี้ผมก็จะมาเฮ็ดพริกเชี่ยงไฮ้ครับพี่น้อง ครับผมเอามาเบิ่งส่วนผสมกันเลยครับผม มันจะมีพริก พริกแดงพริก พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็ กระเทียมครับผม รากผักชีครับ น้ำตาล เต้าเจี้ยวหอมแดงครับผม การเฮ็ดอาหารมันก็มีหลายวิธีครับพี่น้องนะครับก่อนอื่นเราก็สิมาปั่นก่อนครับพี่น้องพริกนี่เราต้องเอาไปปั่น นี่ครับ เดี๋ยวเราจะปั่นก่อน ปั่นแล้วเดี๋ยวเราก็สิไปผัด โอเคครับพี่น้อง ต่อมาครับผม เราก็จะเอาน้ำมัน เทลงไปเลยครับ วันนี้เราใช้กระทะ กระทะเลดครับผม เอาน้ำมันเทลงไปแล้วก็วอร์มวอร์มน้ำมันให้มัน ร้อนๆนิดนึงครับพี่น้อง ออกภาษาอีสาน วอร์มน้ำมันให้มัน ร้อนนิดนึง กระเทียมครับ หอมแดงครับผม กระเทียมและหอมแดงเรา จะผัด จะคั่วไปก่อนครับผม คั่วให้มันเหลืองๆเหลืองๆนิดหนึ่งเราค่อย กำลังเริ่มเหลืองเริ่มเหลืองเลยครับ แล้วเราก็จะเท รากผักชีลงไปครับผม เทรากผักชีแล้วก็ นี่ครับตามด้วยพริก การทำอาหารมันก็มีหลายวิธีครับผม มีตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบวิธีอ้าวสิเป็นแลมโบ้เลย สิเป็นแลมโบ้แล้ว มันมีหลายวิธีอะไรเลยครับพี่น้อง โอเคครับ เราก็ค่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ผัดจนมันได้ที่ ถ้าเราผัดมันบ่ได้ที่แล้วมันก็สิเสียไว้ครับผมพริกเชี่ยงไฮ้ เอาไปทำเอาไปผัดใส่ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง วันนี้ผมไม่ได้ใส่พริกขี้หนู แดงเพราะว่ามันจะเผ็ด ผมใส่แต่พริกขี้ฟ้าแดง หลังจากคั่วได้ที่แล้วครับเราก็ลงเลย ลงไปเลย น้ำตาลลงไปเลยครับผม คนไปเลยคนให้น้ำตาลละลาย ครับ มาครับพี่น้อง น่าจะได้แล้วล่ะนี่ พริกเชี่ยงไฮ้ อันนี้มันจะ อะไรวะ โอ้ยหนักหนักหนัก หนักครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับพริกเชี่ยงไฮ้ครับผม นี่ เดี๋ยวจะไปผัด ไก่เม็ดมะม่วงให้ดูครับผมเอาคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง พบกันอีกคลิปหน้าสวัสดีครับผม